Facebook เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าซื้อบัตรใบปอกลับเจองานใบนาดหลอกลวงผู้บริโภคหรือไม่ ว่าด้วยเรื่องงานหมอลำเมื่อคืนนะครับที่ห้วยโป่งขึ้นป้ายว่าใบปอเลยซื้อบัตรเข้าไป120ไปกัน7คนพอเข้าไปโดนตลบหลังครับกลายเป็นอ้อยใจคนในงานขอเพลงอะไรก็ร้องไม่ได้เจ้าของจัดงานยังมาพูดจาด่าท่านผู้ชมอีกแบบนี้มันสมควรเหรอครับติดป้ายใบปอพอเข้าไปกลายเป็นใบนาดอย่ามาจัดอีกบักหลอกลวงประชาชนหนูไปกัน4คนเสียดายตังค์มากพี่เห็นในกลุ่มของห้วยโป่งเขากำลังนัดรวมตัวไปแจ้งความผู้จัดงานอยู่นะ ที่เราได้ยินเสียงด่าออกไมค์เมื่อคืนตอนนี้ใครต้องการค่าบัตรคืนสามารถไปร้องเรียนได้ที่สภ.ห้วยโป่ง
จ่ายตังค์เพื่อนเลยจ่ายตังค์เพื่อนเลย ไม่เย็นแล้ว ฟังเสียงอ่านเขียวว่ามีเขาไปแล้วมึงเสียตัวแล้วเนี่ย